สวัสดีครับครัวฮิมโต้งครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้เราจะมาทำไข่เจียวหมูสับผัดกะเพรานะฮะ <laughs> อันดับแรกครับเราก็จะไข่เจียวหมูสับกันก่อนนะครับ ก็กะเอานะครับโดยประมาณ ไข่สองใบ น้ำมันหอยนะครับ กะเอาเล็กน้อย ประมาณ หนึ่งช้อนชา ตีไข่ให้เข้าเลยนะครับกัน โอเคหลังจากนั้นเราก็เอามาเจียวกันนะครับ น้ำมันพอประมาณนะครับ ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องห่วง จริงๆถ้าเป็นเตาแก๊สนี่จะอันนี้มากเลยนะครับเตาแก๊ส เสร็จแล้วครับพัก ไว้บนจาน เรียบร้อยครับไข่เจียว เมื่อเราได้ไข่เจียวแล้วนะครับ อืมไข่เจียวหมูสับเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นไปครับ แล้วแต่ท่านจะอันนี้เลยก็ได้ครับเลยก็ได้ครับ ให้มันชิ้นเป็นนี้หน่อยนะครับ บางคนอาจจะคั่วนะคลุกไปเลย เรียบร้อย กะเพราแสนอร่อยครับกระเทียมพริกสับหัวใจก็คือกะเพรานะครับพริกกับกระเทียมลงไปเลย ดูว่าหอมแล้วนะครับ นี่ครับไข่เรา ลงไป อืม เติมน้ำเล็กน้อยนะครับ อืม รสดี น้ำมันหอยช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนชาตามทรายนะครับเติมน้ำไปนิดนึงนะครับอืม กะเพราครับ โอ้โห เรียบร้อยครับปิดไฟ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ โอ้โหน่ากินจัง เรียบร้อยครับ ไข่เจียวหมูสับผัดกระเพรา <laughs> สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งครับมาลองชิมกันนะครับร้อยครับ หอมมาก ไข่เจียวหมูสับผัดกระเพรา ลองชิมกันดูนะครับ อร่อยไหม เอาน้อยไปนิดนึงนะครับ เยอะกว่านี้น่าจะโอเค อืม อร่อยครับอร่อย อีกหนึ่งคำนะครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปก่อนนะครับ อ่ายังไงก็ลองไปทำดูนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ข้างล่างให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ